สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency หรือพูดถึงโปรเจกต์ของเหรียญ ETH ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ Bitcoin ยังร่วงต่อเนื่อง หลุดแตะ 38,800 ดอลลาร์ ต่ำสุดใน 5 เดือน ฉุด ETH ลบ 9% มูลค่า Bitcoin ในวันศุกร์ลดลงต่ำกว่า 40,000 ดอลลาร์ เป็นครั้งที่ 2 ในเดือนนี้โดยเหรียญพี่ใหญ่สกุลเงินดิจิทัลเบอร์หนึ่งของโลก ปรับตัวลดลงแตะ 38,838.4 US โดยปรับตัวลดลง 7.51% ภายใน 24 ชั่วโมง ขณะที่ CoinMarketCap เผยว่าการร่วงลงครั้งล่าสุดในตลาดสกุลเงินดิจิทัล ได้ดึง Bitcoin ไปสู่จุดต่ำสุดในเวลามากกว่า 5 เดือน จากการประเมินของ Reuters ระบุว่าการปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงของเหรียญ Bitcoin ซึ่งลากเหรียญอื่นๆในกระดานร่วงตามลงไปด้วย โดยสาเหตุหลักมาจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ประกาศจะลดวงเงิน QE ในอัตราที่เร่งขึ้นเป็น 2 เท่าจากเดิม ซึ่งจะส่งผลให้วงเงิน QE ทั้งหมดจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม 2565 พร้อมทั้งส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย 3 ครั้งในปี 2565 ซึ่งเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้อีกทั้ง สาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคา cryptocurrency และตลาดหุ้นปรับตัวลดลงอย่างมากในช่วงนี้ เป็นผลมาจากการที่อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาล หรือยิลด์มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้บรรดานักลงทุนจำนวนมาก มีการเคลื่อนย้ายเงินออกจากสินทรัพย์เสี่ยง โดยมีความเป็นไปได้ว่า ธนาคารกลางสหรัฐอาจเพิ่มค่าธรรมเนียม 3 ครั้งในรอบ 12 เดือนนี้ เพื่อที่จะรื้อฟื้นระบบเศรษฐกิจให้เป็นปกติโดยเร็วที่สุด ท่ามกลางความรุนแรงของการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโควิดสายพันธุ์โอมิครอน Bitcoin ปรับตัวลงอย่างรุนแรงในเดือนนี้ โดยอ่อนค่าลงเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 1 เดือน ซึ่งปรับตัวลงครั้งล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนในลักษณะ Decrease Prime Decrease Backside และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกระทบต่อแรงกดดันให้ราคาอาจปรับตัวลดลงไปต่ำกว่า 39,600 US จากราคาต่ำสุดในเดือนกันยายน 2564 ETH ลดลง -9% ในรอบวันเดียวกัน Ether ปรับตัวติดลบ -9.06% ภายในรอบ 24 ชั่วโมง แตะ 2,857.33 ในวันที่ 21 มกราคม โดย CoinMarketCap รายงานถึงสภาวะราคาของ ETH สกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก ร่วงลงมารวมกว่า -13.5% ในสัปดาห์สุดท้าย ขณะเดียวกันมูลค่าตลาดของสกุลเงินดิจิทัลทั่วโลกลดลง -7.55% ภายในรอบ 24 ชั่วโมง โดยมูลค่าตลาดของคริปโตอยู่ที่ 1.83 ล้านล้านดอลลาร์ในขณะนี้ ซึ่งปริมาณทั้งหมดใน DeFi อยู่ที่ 13.90 พันล้านดอลลาร์ 14.10% ของปริมาณคริปโต market ทั้งหมดตลอด 24 ชั่วโมง ในขณะที่จำนวนเงินสดคงที่ทั้งหมดอยู่ที่ 78.59 พันล้านดอลลาร์ หรือ 79.71% ของปริมาณ market ของคริปโต market ทั้งหมด 24 ชั่วโมง ปริมาณตลาดคริปโตทั้งหมดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ 98.59 พันล้านดอลลาร์ นอกจากนี้การที่ตลาด cryptocurrency ก็ได้รับแรงกดดันจากข่าวธนาคารกลางรัสเซียที่ได้ออกมาเสนอให้มีการแบน cryptocurrency เพราะมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ โดยประเทศรัสเซียจัดว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้ประกอบการธุรกิจขุดเหมือง Bitcoin มากที่สุดอันดับต้นๆของโลก หลังจากที่ก่อนหน้านี้คือประเทศจีน แต่ทางรัฐบาลจีนได้ประกาศกวาดล้างคริปโตและ Bitcoin อย่างจริงจัง ทำให้ผู้ประกอบการต่างๆย้ายธุรกิจออกไปยังพื้นที่ประเทศอื่น โดยประเทศรัสเซียในปัจจุบันมีสัดส่วนประเมินการขุดประมาณ 11% รองจากประเทศคาซัคสถานและสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ดีในช่วงที่ผ่านมามีรัฐบาลหลายประเทศประกาศควบคุมตลาด cryptocurrency โดยล่าสุดธนาคารกลางสิงคโปร์ก็ได้มีการออกห้ามโฆษณาเกี่ยวกับ cryptocurrency ในที่สาธารณะ รวมถึงโฆษณา cryptocurrency ในโซเชียลมีเดีย โดยให้เหตุผลว่ามีความเสี่ยงสูงและไม่เหมาะสม ทั้งนี้หลังจากที่ราคา Bitcoin ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรง หลุด 38,000 US กดดันให้เหรียญคริปโตใน 10 อันดับยอดนิยมปรับตัวลดลงอย่างมากด้วยเช่นกัน โดยในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีการปรับลดลงได้แก่ Bitcoin -7% Ethereum -8% BNB 10% Cardano -3% Solana -15% XRP -10% Terra -2% Polkadot -18% Dogecoin -21% เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ